ปลากระชังเนาะ
คาบ่
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรุ่นโอ้
โอ้ปลาเครื่องปลาเครื่องปลาเครื่อง
ปลากดปลาเครื่องเฮ้ยถึงปลาเครื่องเสย สวัสดีครับผมสวัสดีเฮามันไทบ้านครับนี่ มื้อนี้พาพี่น้องออกโขงยามแลงครับผม แต่มื้อนี้บ่ได้ออกมาว่านแหครับ ออกมาซีกเบ็ดครับพี่น้องครับ แต้มแรกเมื่อกี้นี้ตูมตามเอาขึ้นถ่ายเฮาบ่ทันพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายพลาดเลย ว่าสิโซ่แต้มแรกงามๆซะดอก ว่า เอาแต้มแรกปลาย้อนครับพี่น้อง นี่ครับ ตึกลงแถวข้างกระซังพี่น้องเอ้ย ปลาย้อนกับปลากดเข่าช่วงนี้น้ำขึ้นครับน้ำขึ้นน้ำแดงครับ เดี๋ยวมารอชมกันมาลุ้นกันครับผมพี่น้อง เอาแต้มแรกพลาดเลยโอ้ยดึงขึ้นงามๆเมื่อกี้นี้เอาไหมเอาไหม
อาจจะได้ตัวใหญ่ดอก
<laughs> ปลาใหญ่ถือพี่น้องปลาใหญ่ถือเบ็ดผม
บ่ใหญ่ดอก
<laughs> บ่ใหญ่ปานใดบ่
เบ็ดมันอ่อน
โอ้ แต่มันดึงแห้งอยู่เด้
เป็นปลากด
นี่เนาะ
เอ้า ปลากระชังเนาะ
คาบ่
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรุ่นโอ้
โอ้ปลาเครื่องปลาเครื่องปลาเครื่อง
ปลากดปลาเครื่องเฮ้ยถึงปลาเครื่องเสย เฮ้ยได้การได้การ เอามามามา เฮ้ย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  ตายตายเอาคิปเปอร์บ่
บ่ เด้อ
เอา ไอ้ เฮ้ย ปลาเครื่องพี่น้องเต็มแรกเลย
มันแล้ว
โอ้ได้การ
มันเลย
เอาปลดปลดปลด
เอาลง
โอ้พอเดี๋ยวลงเจ้า
บ่นะ
อ๋อ
ตัวใหญ่ก็บ่ได้เนาะเอาสำขาเลย
เนาะ โอ้ส่งให้เชฟคานมันก็ได้
เอาวะ
ย่านตาสวดอยู่เชฟคาน
อุ้ยเกือบ
เกือบหลุดบ่ ป้อหน่อยเดียว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ง่ายๆเลย
ได้การได้การ โอ้ มาแล้วพี่น้องเอ้ยปลาเครื่องเลยมื้อนี้นี่
ครับปรากฏอยู่เด้
เฮ้ยเอาถ้าเบิ่งเตรียมต่อไปพี่น้องม่วนแล้วมื้อนี้ม่วนแล้ว เอา เบิ่งขอเจ้าของดูทางหัว
เดี๋ยวกินเลยนี่ดู กดก้อนแล้วบ่หาบาทยัง
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ โอ้เหยื่อเราได้การเลยวะ
อยู่ก็บ่อยากทักไปเลย
เปลี่ยนเนาะ
เลย
เอาโอเคเดี๋ยวใส่เหยื่อพร้อมกันครับพี่น้องนี่ พี่น้องครับ เริ่มต่ออีกแล้วเริ่มต่ออีกแล้ว นี่ครับเขานั่งตึกในขางกระซังครับผม นี่ครับช่องว่างระหว่างกระซังนี่ครับ ตึก เหยื่อปลากดครับผมเหยื่อมัก เดี๋ยวรอชมกันเดี๋ยวตอดอีกจัก2 บาทสีดึงขึ้นเลยครับผม บรรยากาศยามแลงครับริมฝั่งโขง จังหวัดนครพนมครับผม เบิ่งบรรยากาศทางนี้ก่อน
เงียบเงียบ
ยังเงียบอยู่ครับ
คือทางหุ่นคุณดี
<laughs> ลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้อง ขออย่างเดียวฝนอย่าห้ำ <laughs> ตกไปแล้วมันตกละหลัดแรงวังหนึ่งนี่เนาะ
ไม่ตกเด้อหนาวเลย
โอ้ยตัว2 บาทนะบ่อย่าว่าเถอะ ครับคันเบ็ดเฮา ย้ายมุมครับพี่น้อง นั่งสักระยะหนึ่งปลาบ่กินเขาก็ย้ายเรื่อยๆครับผม ครับ เปิดหน้าลอกเอียดๆลงไปโลดนี่
ลากรถที่
<laughs> ลากไปเลย โอ้บรรยากาศดีครับ นี่ครับพี่น้องย้ายไม้มาใหม่ <laughs> ถืออีกแล้ว <laughs> แต่ว่ารอบนี้ปลาน้อยครับรอบนี้ ใช่ถือปลายัง มีโตแน่นอนครับ อู้
ไปย้อนไปย้อน
ปลาย้อนปลาย้อนปลาย้อน ได้การอยู่
ไปย้อนใหญ่เด้อไม่น้อยเด้อ
ใส่ตุ๊กตามมาใกล้ๆตรงนู้น นี่แหละครับพี่น้องเอาไปเก็บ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 
ระวังระวังเหงื่อมัน อืมมันง่ายเนาะ
ไปย่างข้ามไปเลย
มานตัวเป็น
โอ้
มานตัวนี้ตัวนี้
มาแต่หม่องนี้เนาะเอา
โอ้ เกี่ยวเลยดิ
โอ้เป็นน้ำคนใส่เหยื่อบ่วะ
เออ จังหวะ ขาจะใส่เหงื่อดูเรื่องนี้
บ่ต้องตึกแล้ว
เออ
เฮ้ย3 แต้มแล้วเฮา
ปลาย้อนใหญ่เลยบริเวณปลาย้อนน้อยเลย
ไป ปลาย้อน2ตัวปรากฏข้างตัวหนึ่งแล้วครับผม เอามา ลุยกันต่อครับผมปลาทีนี้เฮา ทางนั้นเด้มิดอยู่บ่
เออ
<laughs> โอ้สัมมานั่งจับคันเบ็ดซื่อๆตัวนี้เฮานี่ <laughs> โอ้ยหลอนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลอนดุซะเหลือเกิน เหยื่
ดีขนาด
อกินหอมขนาดพี่น้องจุดคมคอ
มันจักมันเหม็นยังดมอยู่ได้ดิ
<laughs>
เหม็นอยู่
เอาบาทนี่ เอา ขึ้นสูงๆลงซ่าๆได้ปลาหลายๆ
เหม็นที่ไหน ยังดม